การซื้อผักสดในตลาดกับในห้างสรรพสินค้าหรือในซูเปอร์มาร์เก็ตมีโอกาสเสี่ยงที่จะพบกับสารเคมีตกค้างหรือยาฆ่าแมลงไม่แตกต่างกันนะครับจากข้อมูลขององค์การไทยแพนหรือองค์กรทางวิชาการในการต่อต้านการใช้ยาฆ่าแมลงในประเทศไทยนะครับพบว่าการสุ่มตัวอย่างซื้อผักสดในตลาดพบสารเคมีตกค้าง หกสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตพบสารเคมีตกค้าง ห้าสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับอย่างเช่นการสุ่มซื้อผักในตลาดไม่พบสารเคมีตกค้างเนี่ยแปดสิบเอ็ดตัวอย่างและสี่สิบสองตัวอย่างพบสารเคมีตกค้างในระดับต่ำสิ่งที่น่ากลัวก็คือกลุ่มตัวอย่างเนี่ยมีสารเคมีตกค้างในระดับสูงที่เป็นอันตรายเนี่ยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าตัวอย่างเลยนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากๆส่วนการซื้อผักสดในซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับพบตัวอย่างที่ไม่มีสารเคมีเลยเนี่ยหกสิบตัวอย่างและมีกลุ่มที่พบสารเคมีในระดับต่ำที่ไม่เป็นอันตราย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และสุ่มพบกลุ่มที่มีสารเคมีตกค้างในระดับสูงที่เป็นอันตรายสูงถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ตัวอย่างเลยนะครับจะเห็นได้ว่าจากตัวเลขดังกล่าวเนี่ยไม่ว่าจะซื้อผักสดจากตลาดหรือซื้อจากซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีความเสี่ยงที่จะพบกับสารเคมีไม่ต่างกันนะครับและมีสองกลุ่มอาหารที่สุ่มพบสารเคมีตกค้างก็คือเห็ดหอมแห้งนะครับเห็ดหอมแห้งเนี่ยพบสารเคมีตกค้างสูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าตกใจก็คือกลุ่มของพริกแห้งนั่นเองครับกลุ่มของพริกแห้งเนี่ยพบสารเคมีตกค้างสูงถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับเมื่อเราซื้อเห็ดหอมแห้งหรือพริกแห้งก็แล้วแต่นะครับเราไม่ควรที่จะเอามาประกอบอาหารทันทีนะครับเราควรที่จะล้างด้วยเบกกิ้งโซดาหรือล้างด้วยน้ำหรือถูด้วยมือนะครับให้สะอาดก่อนที่จะเอามาประกอบในอาหารทุกครั้งเสมอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผักสดผลไม้หรืออาหารแห้งเหล่านี้เนี่ยก็สามารถพบสารเคมีตกค้างได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นสาระดีๆที่หมอเอามาฝากกันนะครับเป็นข้อมูลดีๆจากองค์กรไทยแพนนะครับที่คนไทยทุกคนต้องช่วยกันรณรงค์ให้ลดละเลิกการใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลงในประเทศไทยให้ได้นะครับฝากกดติดตามช่องหน้าเด็กสุขภาพดีด้วยวิธีหมอฟิลนะครับพบกันใหม่กับหมอฟิล Wellness Doctor ได้ใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ